จักกันดี คือมีปริมาณฝนเยอะมากอะค่ะ ทั้งที่ไม่มีพายุลูกใหญ่เข้ามา แล้วก็กลายเป็นว่าพะเยาอะค่ะคุณผู้ชมเกิดอุทกภัยหนักที่สุดในรอบ สิบ ปีเลยนะคะ เหตุการณ์น้ำหลากค่ะบริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยพะเยา รวมไปถึงหอพักบ้านเรือนรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์สภาพคือโอ้โห จมลอยไปกับน้ำแบบนี้ค่ะนิสิตนักศึกษารวมถึงประชาชนก็ต้องมีการอพยพออกจากพื้นที่ทันทีนะคะ หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ปรากฏว่าล่าสุดมีนักวิชาการนายสนธิคชวัฒน์นะคะผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทยได้ระบุว่าเรนบอมถล่มพะเยา โดยได้มีการอธิบายไว้ว่าร่องมรสุมนะคะความกดอากาศต่ำเนี่ยได้มีการพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนค่ะแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับสภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นตอนนี้และปรากฏการณ์ลานีญากำลังปานกลางทำให้น้ำและก็ทะเลมีการระเหยเป็นไอสะสมในอากาศค่ะจนกระทั่งมี